สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี้ยพารวยเดินทางมา บ้านน้องกระสวยครับ งวดก่อนน้องกระสวยกะ ให้เลขห้าสองกับหกสองครับท่านผู้ชม พอดีบ่าวเตี้ยก็เลยเดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมาติดตามหาตัวเลขกับน้องกระสวยอีกพอดีน้องกระสวยกำลังเลิกเรียน พอดีบ่าวเตี้ยก็เลยเดินทางมา มารอน้องกระสวย เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไป สอบถามตัวเลขกับน้องกระสวยอีกครั้งหนึ่ง ว่าน้องกระสวยจะให้เลขตัวไหน เดี๋ยวไปฟังตัวเลขของน้องกระสวยพร้อมๆกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เกือบถึงหน้า บ้านของน้องกระสวยครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปถามตัวเลข พร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเตี้ยเลยนะครับ ตามตัวเลขก็น้องกระสวยน้องกระสวยงวดก่อนก็บอกเลข ห้าสอง เลขห้าสอง ห้าสองกับครบหกสองบ่ ไม่น้องกระสวย
ค่ะ
ห้าสองกับหกสองบอกงวดก่อนนะ อ๋องวดก่อนที่บ่าวเตี้ยมาติดตามตัวเลขมีเลข ห้าสองกับหกสองใช่ไหมน้องก็สวยบอก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้ตอนนี้น้องก็สวยก็เลิกเรียนมากำลังกินขนม เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะไปถามตัวเลขก็น้องก็สวยอีกรอบนึงว่า น้องก็สวยจะบอกเลขตัวใดอีกไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะถามน้องตอนนี้น้องเลิกเรียนมา ตอนนี้น้องกำลังกินขนมก่อนครับ ครับ น้องเข้าอยู่อนุบาลสอง ครับเดี๋ยวน้องเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะถามตัวเลขกับน้อง ว่าน้องจะให้เลขตัวใด เดี๋ยวไป ฟังตัวเลขกับน้องพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้น้องก็สวยงวดก่อนให้ตัวเลข เอฟ ซี เนาะห้าสองหกสองนะลูก อ่ะงวดนี้น้องก็สวยมีตัวเลขให้ เอฟ ซี ยัง
มีค่ะ
มีตัวไหนแล้วลูก
หกสองห้าสอง
มีเลขตัวไหน ไม่งวดนี้ที่ที่จะบอกตัวเลขนะ
หกสองห้าสอง
ไม่งวดก่อนที่บอกว่า หกสองกับห้าสอง
หกสองกับห้าสอง
วันนี้น้องก็สวยจะให้ตัวเลขอะไรนะ
หกสามกับหก
หกอะไรนะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหกหกสามกับหกหนึ่งใช่ไหมเอาพูดชัดๆหน่อยดิ
หกสามกับหกหนึ่ง
หกสามกับหกหนึ่งนะ บอก เอฟ ซี ที่ตามตัวเลขก็น้องก็สวยน้องก็สวยก็ให้เลขนะครับ หกสามกับหกหนึ่งครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนี่ครับบ่าวเตี้ยมาที่ตามตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็ไปแบ่งปัน น้องก็สวยงวดก่อนก็ให้หาสองกับหกสองครับพอดีบ่าวเตี้ยเลยมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง บ่าวเตี้ยเด็ดตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะแคปหน้าจอตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมครับครับ ครับบ่าวเตี้ยมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวสวยบ่าวเตี้ยก็เลยตัวเลขกับน้องข้าวสวยแล้วครับน้องข้าวสวยก็บอกแล้วครับ ครับหกสามกับหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหกสามกับหกหนึ่งครับ ครับเอาปากกามาจดไว้เลยครับ ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับเอาปากกามาจดไว้ครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบ่าวเตี้ยก็ได้ตัวเลขไว้ฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ ครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนี้ครับ ครับบ่าวเตี้ยมี มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเตี้ยด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ